สวัสดีค่ะ เจอกับป้าแป๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าแป๋วจะพาทำสะเดาน้ำปลาหวานนะคะ เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกันค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสมากเลย เมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกหิมะตกนิดหน่อยค่ะ แต่หิมะก็ละลายแล้ว อากาศดีอยู่วันนี้แจ่มใสแต่ก็หนาวค่ะ ไปค่ะเราไปซื้อกับข้าวกัน โอ้จังถอยรถมาละ <laughs> เออ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สะเดาบ้านเรากำลังออกเนาะอยากจะกินสะเดาน้ำปลาหวานค่ะ วัตถุดิบนะคะที่เราจะมาทำน้ำปลาหวานนะคะ ก็มีน้ำตาลปี๊บน้ำปลา น้ำมะขามเปียกนะคะเราซื้อมาเป็นปลาดุกไทยนะคะเขานำเข้านะคะ ตัวหนึ่งก็สี่ร้อยเจ็ดสิบเยนนะคะไอ้นี่ป้าแป๋วซื้อมาได้ถูกนะคะ ตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ บางที่เขาก็ขายแปดร้อยเยนหรือว่าประมาณพันเยนนะคะ แต่นี่ป้าแป๋วซื้อมาได้ถูกมากเลยค่ะ และสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือสะเดานั่นเองค่ะ นี่สะเดาป้าแป๋วก็ซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วป้าแป๋วก็มาลวกใส่เกลือนะคะ แช่ไว้นี่ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ อันนี้เรากินได้เป็นเดือนเลยนะคะ สะเดาไม่ดำค่ะ เรามาทำน้ำปลาหวานกันค่ะ ซึ่งป้าแป๋วก็เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ แต่วันนี้ป้าแป๋วก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ รสชาติแล้วก็กะเอาที่เราชอบเลยนะคะ ก็จะออกรสชาติเปรี้ยวแปร่มหวานนะคะ น้ำปลาหวานก็ต้องออกรสหวานค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ เคี่ยวไปให้น้ำตาลงวดนะคะ เราก็ชิมดูรสชาตินะคะ อืม โอเคเลยค่ะ ปล่อยไว้ให้เย็นนิดหน่อยนะคะ เราจะมาใส่หอมเจียวกันค่ะ ใส่หอมเจียวลงไปค่ะ ด้วยเกลือนะคะ ตอนนี้ป้าแป๋วก็มีกุ้งหวานด้วยค่ะ ซึ่งกุ้งหวานนี้นะคะ เราก็สามารถกินแบบสดๆอย่างนี้ได้เลยค่ะ ป้าแป๋วจะมาย่างนิดหน่อยนะคะ กินกับน้ำปลาหวานค่ะ โรยเกลือนิดหน่อยค่ะ ค่ะวันนี้ป้าแป๋วจะให้โอจังชิมด้วยค่ะว่าโอจังจะกินได้ไหมเมนูนี้ป้าแป๋วจะกินกับข้าวสวยเป็นข้าวมะลิบ้านเรานะคะข้าวไม่มีโอจังโกฮังโจได้
ご飯ですよ。ちょっと食べさせてよ。 <laughs>
<laughs> โอจังบอกว่าขอชิมหน่อย โอจังบอกขอชิมหน่อยเคี่ยวหน่อเมนูวะสะเดาน้ำปลาหวาน
サダオナンパワン。
ไทยเรียวลีเดส
タイ料理です。
今日の手で手食べる。これナマスわかるだね、おちゃん。อันนี้เป็นปลาดุกนะคะ ญี่ปุ่นเขาจะเรียกนามาสึนะคะ นามาสึนี่ค่ะ เปิดมือ
うん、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 うん。甘い。
เอาไหม
うん、
โอจังบอกหวาน
うん、うん、
ดูどうですか食べられる
うん。食べる、食べる。
อร่อย
うん。
อืมโอจังบอกว่าอร่อยโอจังกินได้ค่ะよかったねโอจังこれ苦いくない
うん。
これ野菜の苦いだよ。これ野菜は苦いだよ。
パクチーの味のがする。
そう。โอจังบอกอร่อย
甘い。
これソースはねちょっと甘いの。
うん。
うん。
こんな味か。
うん。
うん。よし。ええ。
<laughs>
<laughs>
อืมโอชิ
うん。
อืมโอจังบอกว่าอร่อยค่ะ
うん。
ผักชีโอจังชอบกินผักชี ผักชีนี่นะคะมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ คนญี่ปุ่นเขาเอาผักชีนี่นะคะ มาทำอาหารนะคะ มาทำขนมมาทำอะไรหลายอย่างมากเลยค่ะเขาวิเคราะห์ดูแล้วนะคะ คือผักชีเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่าง
用事ありますか？行きます。バイバイ。
โอจังบอกว่ามีธุระเดี๋ยวโอจังไปธุระก่อน
<laughs>
เดี๋ยวให้ป้าแป๋วกินคนเดียวค่ะ すごい美味しい。ป้าแป๋วไม่ได้เปิดมือมานานเนาะ หืม พริกนี่เผ็ดน่าดูเลย กุ้งสะเดาน้ำปลาหวานนี่นะคะ อร่อยนะคะ อันนี้เป็นกุ้งหวานเนื้อของกุ้งก็จะหวานแบบ อื้อหือ หืม พริกทอดนี่เผ็ด เผ็ดเลยพริกเนี่ย อืม ไม่ได้เปิดมือมานานค่ะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ถ้าเก้งก้างก็ <laughs> แบบก็ขออภัยด้วยนะ อื้อหือ พริกนี่มันเผ็ด ป้าแป๋วอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่ใจรักค่ะ โอ้ พริกทอดนี่เผ็ด <laughs> กินมือไม่เก่งนะคะ แต่ใจรัก อืม โอ้ยสะเดาอร่อยมากเลย มา มากินกับป้าแป๋วเร็ว ป้าแป๋วหาเพื่อนกินข้าวนะเนี่ย โอ้ยเผ็ด พริกทอดนี่เผ็ดมากเลย เปิดมือยังไม่เก่งเท่าไหร่ <coughs> เปิดมือไม่เก่งนะคะ แต่ใจรัก อาจจะเป็นการกินที่แบบเลอะเทอะนะคะ <laughs> แต่ใจชอบ โอ้พริกทอดนี่เผ็ด เผ็ดเอาเรื่อง หมดเกลี้ยงเลยค่ะ อาจจะเป็นการกินที่ใช้มือแบบไม่ถนัดนะคะป้าแป๋วก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ